มันนี่มันเยอะเหรอ ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง โอ้ นี่เอา นี่เอา เอานั่น จับบ่ได้ผู้นั้น เอ๊ะ จับบ่ได้
ตัวน้อยๆ จับได้ เอาใส่เลย เอาใส่เลย มันตัวหนึ่งน่ะ ตัวหนึ่งไหม เอากระแตะให้กันนะ
<laughs> เต้นคือหลายเนาะ หัวขาดก็มีนี่ นี่หัวขาด นั่น นั่น นี่ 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 จับไปดิ เออ โอ้ย เก่งมาก ตัวหนึ่งนี่ ตัวหนึ่ง นี่ นี่ ตัวหนึ่ง นี่ ตัวหนึ่ง นั่น นั่น ตัวหนึ่ง นั่น ตัวหนึ่ง อื้อหือ เดี๋ยวตา เดี๋ยวตา ตา เมียตา เร็ว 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 ไปทางพุ้น ไปทางพุ้น เปลี่ยนเสื้อ มันไปแล้ว นี่ไงลูก โอ้ย หนูใกล้จะเต็ม โอ้ เก่งมาก เอาเข้าไป เข้าไป มันออกไม่ละ เข้าไป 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 เออ เออ พอนะ <laughs> บ่ บ่ แล้วเขาหลังบ้านตัว
เอาเทออกอีกแล้ว
<laughs> ได้กะเท ได้กะใส่หั่นนะ ก็สิเต็มได้เทียติเนาะ
มันหายไปไหน
อะไรนะลูก มันหายไปไหน เดี๋ยวยายหาให้ มันกำลัง นี่ นั่น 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 เออ กำ วางก่อน วาง หนูเห็นตรงไหน หนูเห็นตรงไหน โอ้โห เยอะเลย เยอะมาก เอาแตนยงโย
จะออกไปนาได้สิ
น้ำอีกรอบหนึ่งนะ จ้า โอ้ แล้วตัวสิเฮ็ดเถอะ มันกัด มันกัดตรงไหนลูก นี่มันเข้าขา